เทียบสัดส่วนครับอายุต่างกันหนึ่งปีนะครับส่วนสูงเท่ากันไปครับร้อย แม่จะรวบคอมาตีเลยครับ จะเล่นตัวหัววันเลยครับสอนขาโอ้ยเจอ บีไปเรื่อยๆครับ เข้าบริเวณชายโครงซ้าย
สอนขาวสิทธิ์กำนันลือหรือว่า ขวาเข้าไปอ่าครับมาเรื่อยๆครับ ค่อยๆแต่งครับ แม่กระโดดถีบ
กระโดดถีบครับ ใช้ได้
แม่กองเชียร์บอก ขวาเลยขวาเลยครับ โอ้ยแทงซ้ายลูกนี้เจ็บนะครับยัดโอ้โห นี่ครับเข่ายัดโอ้โหดังก๊อบเลยครับคุณ
โอ้โห ลือครับ
แม่เปรี้ยไม่เปรี้ยครับอุ้ยตบซ้ายอ้าวครับเริ่มมีแกว่งแกว่งเหมือนกันครับ ยักษ์ใหญ่จากเอสโตเนีย
โอ้โหลูกนี้ปาดก้านคอครับ อะไรครับ
ด้วยสรีระรูปร่างถึงหนึ่งร้อยแปดสิบครับแต่ว่าไม่มีกลัวครับ ยาโก ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ
ชวนทะเลาะวงในนะครับสอนขาวครับล็อกมายังหาเหลี่ยมหามุมตีไม่ได้ครับ ยังปลิ้นออกไปได้ครับยาโกอานิส
วางซ้ายวางขวาแล้วตัก ตักศอกดักศอกครับ โอ้โหเตะแต่ละดอก โอ้โหแยกเขี้ยวรอเลยโอ้ยคุณมารุตเจ็บแทนครับโอ้ยอะไรครับนะครับโดนมากๆมันจะห้อยลงห้อยลงนะครับ
โอ้ยศอก
นี่ครับเตะยัดเข้าไป ที่มาจึกเข้าไปเอา จึกเข้าไปแม่วงในเหมือนจะเอาครับยังอึดยังทนอยู่ครับยาโก้สวนแม่นๆครับสวนแม่นๆโดนขวาเหมือนกันครับสอนขาวเวียงไปเวียงมา
ไม่กลัวแล้วครับตอนนี้สอนขาวศิษย์กำนันลือ เด็ดทุกวันเดือดทุกคู่
และต่อยละเอียดนะครับแต่ตัวเองก็เบ้าตาขวานะแม่ ความเย็นประคบไปก่อนนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงแรก โอ้โห
เอ้ยเจอแข้งซ้ายอีกครับขยับไปยังไงก็โดนเลยครับ
พยายามจะกัดฟัน
โอ้โหเตะขวาเกือบขึ้นก้านคอเลยครับ
โดนต่อโดนครับอ้าวดูช็อตสวยๆครับเด็ดมวยเดือดทางช่องแปด
นี่ครับเตะสูงนะครับแหมจะพาดก้านคอเลยครับสอนขาว ขยับครับออกแข้งซ้าย อีกทีหนึ่งฟันศอก โอ้โหมาเป็นคอมโบชุดใหญ่เลยครับ แหมขยับออกทางขวาก็โดนซ้ายเลยครับ แหมลูกนี้โชคดีครับ ยกการ์ดขึ้นบังก้านคอทัน ลูกนี้เต็มใบครับแต่ว่าไม่ร่วงนะครับ แหมหยอกแรงจริงสอนขาวศิษย์กำนันลือครับ นักชกจากร้อยเอ็ดเอาชนะคะแนนยาโกอานิสจากเอสโตเนียไปได้